อ้วน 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 แต้ม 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 นี่คืออ้วนนะครับ นี่คือแต้ม ไปแล้ว ไปแล้ว อ้วนกับแต้มนะครับ เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ ไป ไป ไปนะครับ โอ้ ไป อ้าว อ้วนมา มา มาแล้ว อ้วน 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 แต้ม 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 อ้วนแต้ม อ้วนแต้ม นี่สนุกกันใหญ่ ม่วนหลาย ม่วนหลาย ลูก อ้าว แต้ม เอา อ้วน อ้วนแต้ม อ้วนแต้ม แต้มครับอ้วน มักหลาย มักหลาย มักหลายนะครับ มักหลาย ป่าหญ้าครับ ดู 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 ดูครับ ความสนุกของเขา